การหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันทุกกลยุทธ์ทุกพรรคการเมืองต่างนำมาใช้อย่างเต็มที่
ครับ
ไม่เว้นแม้แต่กลยุทธ์ใต้ดินหรือว่าเกมใต้ดิน
เกมใต้ดินจะเป็นวิธีการสำคัญในการที่จะทำให้ผู้สมัครฝ่าดงกระแสเพื่อจะที่จะยึดพื้นที่ยึดเก้าอี้สสมาให้ได้กระแสเรารู้กันพี่แม็กว่ากระแสเนี่ยพรรคไหนมาแรง
ครับ อืม
ปฏิเสธไม่ได้ชั่วโมงนี้ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ครับ
แต่กลเกมที่ฝั่งตรงข้ามจะนำมาใช้พิชิตพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยก็คือวิธีการวิชามารเลือกตั้งวิชามารเลือกตั้งใช้กันมาทุกครั้งไหมพี่แม็ก
มันมีคู่การเมืองไทยมาตลอดพี่ซันคือ ยิ่งการแข่งขันสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเกมใต้ดินก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือใช้เงินซื้อความสำเร็จ
ครับ
อ่าคือหลายหลายกลวิธีเลยถูกนำมาใช้
ครับ
ผ่านกลเกมต่างๆซึ่ง ง่ายๆล่ะ
ครับ
ฐานฐานเสียงต้องมีหัวคะแนนต้องมา
ครับ
ฐานยิงต้องต้องปล่อยต้องพร้อมอ่า
ต้องแม่นด้วยนะ
ต้องแม่น
ต้องแม่นด้วยนะ
ต้องแม่น
เกมเก็บบัตร
ครับ
มีให้เห็นทุกครั้งเก็บบัตรเก็บบัตรอะไรพี่แม็ก
บัตรประชาชน
เอาพี่แม็กพูดชัดนะบัตรประชาชนนะ เก็บมันมีหลายสูตรในการเก็บเก็บก่อนแจกทีหลัง
ครับ
เก็บบัตรมาก่อนเพื่อที่จะแจกจ่ายในวันเลือกตั้งอันนี้เราก็อาจจะมีให้เห็นกันอยู่บางสูตรพี่แม็กเก็บบัตรเพื่อตัดแต้มคู่แข่งมันเขาทำ
คือไม่ให้ไปโหวตคู่แข่งเหรอ
เขาทำกันยังไงอันนี้เขาทำกันยังไง
ก็เก็บบัตรมาไว้เลยแล้วก็มีมีสิ่งจูงใจตอบแทนอะไรไปไหมว่าไม่ต้องไปใช้สิทธิ์อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่เก็บไว้เพราะว่าเช็คแล้วรู้แล้วว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของคู่แข่งเป็นพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามเก็บเอาไว้เพื่อตัดทอนคะแนนไม่ให้ไปลงคะแนนให้กับฝั่งตรงข้ามอันนี้อันนี้เป็นสูตรหนึ่งที่ถูกนำมาใช้
อ้าว จริงๆเนี่ยเกมใต้ดินมันมันมีเป็นเป็นกุลุตนะพี่ซันเป็นหลายร้อยเล่มเกวียนนะ
ครับ
เสียดายที่ไม่มีใครรวบรวมเป็นตำราแค่นั้นเองแต่แต่ว่าทุกพื้นที่มันมีอยู่ที่ว่าใครจะใช้ยังไงใครจะ รังสรรค์วิธีการยังไง
เนชั่นวิเคราะห์เราเอามาให้เห็นเป็นภาพคร่าวๆนะฮะวิธีการในการที่จะใช้วิชามาร เล่นเกมใส่กันในช่วงโค้งสุดท้าย กระสุนยิงกระสุนเกทับ รอจังหวะยิงกระสุนจังหวะไหนที่เหมาะที่สุดในการยิงกระสุนก็จะรอจังหวะนะฮะสัปดาห์สุดท้าย สามวันสุดท้ายสองวันสุดท้ายอันนี้คือจังหวะแล้วก็ timing ทางการเมืองในการยิงกระสุนคืนหมาหอนเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะพี่แม็ก
ครับก็มันจะมีกลยุทธ์หนึ่งไงพี่ซันบล็อกหัวคะแนนฝั่งตรงข้ามไม่ให้เดินจัดตั้งหรือว่า
ครับ
โกยคะแนนได้มันก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้
ใช้อิทธิพลอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มียังมีอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เท่าที่คุยคืนหมาหอนแทบไม่เห็นเพราะว่าจะหอนก่อนคืนที่หมาจะหอนเพราะว่าการยิงกระสุนก็ต้องยิงไปเพื่อที่จะ บล็อกไม่ให้พรรคอื่นเข้ามา
แสดงว่าหอนกันทุกคืนใช่ไหมไม่เฉพาะคืนวันสุดท้ายก่อนกาบัตรใช่ไหม
ฟันธงทุกคืน ที่สำคัญจะมีการยิงกระสุนแบบเกทับ สมมุติสมมุติพี่แม็ก
อ่า ครับ
พี่แม็กได้ไปแล้วลูกหนึ่ง ผมอยากได้พี่แม็กเนี่ยอยากได้เสียงจากพี่แม็กเนี่ยผมต้องเพิ่มเบิ้ล
<laughs> อ่า ลูกครึ่งหรือว่าสองลูก
สามไปเลยพี่แม็ก
ใจปั้มนะเนี่ย
มันมีการเ, เกทับกันแบบนี้ในเชิงพื้นที่ในหลายพื้นที่นะฮะเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลจาก ทั้งนักการเมืองเองนักเลือกตั้งเองยุทธยุทธวิธีวิธีการเขาทำกันแบบนี้นะวัดใจรอบสุดท้ายใครเกทับกระสุนมากกว่า คนนั้นชนะเอาไปเลย
ครับคือวิธีที่เราพูดกันมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นวิธีโบราณนะพี่สันก็ทำกันมาหลายยุคหลายสมัยแต่ว่ามันก็มีวิธีการใหม่ๆนะ
อ่าครับ อ่า
ซึ่งบางวิธีเนี่ยโบราณเนี่ยเมื่อก่อนก็ก็จะได้ยินบ่อยเช่น ยิงรถหาเสียงตัวเองเรียกคะแนนสงสาร
ก็มี
ผมก็เคยได้ยินนะว่าผู้สมัครบางคนเนี่ยที่คะแนนนิยมเป็นรองเนี่ยใช้กลวิธีนี้เข้าไปปุ๊บชนะเลือกตั้งก็มีในอดีตนะ
ก็มีก็มี อ่ะ อันนี้เรียกคะแนนเรียกคะแนนสงสาร
สมัยนี้อาจ เรียกคะแนนสงสารแต่ว่าปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยได้ยินแล้ว
เฮ้ยคุณคุณที่สมุทรปราการ
เอาอันนั้นอันนั้นเขาจับเขาจับตัวผู้ต้องผู้ต้องสงสัยได้นี่ใช่ไหม
มียิงรถหาเสียง อ่าอันนี้ไม่ใช่
อาจจะไม่ได้ทำเองไม่ได้ทำเองก็ได้ใช่ไหมครับอ่า
อ่า ครับครับ ก็เป็นวิธีการอ่า ปราศัยย่อยซื้อใจซื้อใจนะพี่แม็กผมไม่ได้บอกว่าซื้ออะไรนะซื้อใจนะเกณฑ์คนมาฟังปราศัย
ครับ อ่า
เราเห็นอยู่บ่อย
ครับ
เกณฑ์คนมาฟังปราศัยส่วนใหญ่ก็เป็นวิธีของบรรดานักเลือกตั้งที่ทำกัน อยู่เกือบทุกครั้งนะฮะ ใบแนะนำตัวผู้สมัครมีค่า มีค่า
มีค่าเพราะว่ามีนโยบายว่าจะให้อะไรไงใช่ไหมอ่าแนะนำตัวผู้สมัครมีเบอร์มีชื่อพรรคแล้วก็บอกนโยบายพรรคว่าจะให้อะไรกับประชาชนถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมีค่า
อ๋อ ใบแนะ
<laughs> หรือมันมีค่าในมิติอื่น
มี เอาเอาไปเบิกทีหลังได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> จัดจัดเวทีปราศัยย่อยวนรอบ
อ่าก็ต้องย้ำ
เพื่ออะไรอันอันนี้เพื่ออะไรพี่แม็ก
ต้องย้ำ
ครับ
ย้ำแล้วย้ำอีก
ครับ
เผื่อมีคนมาเกทับเราเราจะต้องย้ำอีก
อ๋อจะได้ซื้อใจ
<laughs>
<laughs> โอเค วนรอบหลายๆรอบเพื่อทำให้เกิดกิจกรรมในพื้นที่นะฮะทำให้เกิดการตอกย้ำในพื้นที่เพื่อที่จะ
อ่า ครับ ครับ
ได้แต้มทางการเมือง
อีกกลวิธีหนึ่งการเปิดราคาต่อรองกันเนี่ยให้มีเดิมพันเนี่ยมันมีส่วนกับการชี้วัดผลการเลือกตั้งได้เหมือนกันนะ
อ่ะ ครับ ครับรา
อ่า
ราคาต่อรองนี่คือต่อรองต่อรองต่อรอง
ใครมีโอกาสแพ้ชนะ อ่าอะไรก็ว่ากันไปมันมีโอกาสนะที่จะสร้างโมเมนตัมหรือว่าจูงใจคนให้เทไปทางนั้นทางนี้ด้วยผลประโยชน์อะไรต่างๆที่จะตอบแทน
ครับ เขาว่ากันว่าพี่แม็กมวยต่อเนี่ยค่าตอบแทนต่ำ
ครับเพราะชัวร์เพราะชัวร์ใช่ไหม
ค่าตอบแทนต่ำค่าตอบแทนต่ำทำให้มวยรองค่าตอบแทนสูง
อ่า ครับ
ค่าตอบแทนสูงถ้าเป็นภาษาของนักพนันเนี่ยเขาจะอยู่มวยต่อหรืออยู่มวยรอง
คือบางทีก็ต้องรู้ทันโต๊ะนะ บางทีราคาตั้งมาเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะ
ครับ
สวิงอ่ะให้มันสวิงอ่ะอ่าอ่า
อ่ะ สวิงโหวตอ่า
คือคือคือตรงนี้มันมีผลมากแล้วก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่นักเลือกตั้งบางส่วนนะ
ครับ
ถอนทุนคืนจากตรงนี้ด้วย
<laughs> มวยมวยต่อเนี่ยถ้าต่อเนี่ยได้ค่าตอบแทนต่ำเนี่ยเป็นเป็นผมนะผมไม่เลือกแล้วมวยต่อเนี่ยไปเลือกมวยรองไหม
แต่มันชัวร์นะแต่มันชัวร์นะ
อ่ะมันก็เป็นแรงจูงใจให้คนเล่นมวยรองเนี่ยเพื่อที่จะได้ค่าตอบแทนสูงเนี่ยจูงใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะเท่าที่พูดคุยมานอกจากจูงใจแล้วเนี่ยก็จะเป็นแรงเสริมไหมพี่แม็กแรงเสริมให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อ่า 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 ใช่ ใช่ ใช่
เพราะคะแนนพลังเงียบบางส่วนเนี่ยมีอยู่จริงแต่ถ้าโดนกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีแรงจูงใจนำไปได้อันนี้วิธีการนี้
ครับ อ่า เห็นตัวเลขนำโชคคืออะไรครับเนี่ย
วิธีการนี้วิธีการนี้เท่าที่พูดคุยมาอันนี้มีจริงพี่แม็ก
อ่า อ่า อ่า
มีจริงแจกแจกลอตเตอรี่เคยเห็นไหมพี่แม็กเคยเห็นไหม
อ่า เคยเห็น
อ่าผมก็เคยเห็นอันเนี้ย
เคยเห็นเคยเห็น
ผมก็เคยเห็นลงพื้นที่ก็ก็ก็
อ่า บางคนถือเป็นปึ้งเลย
รับ <laughs> เห็นเห็นอยู่พอสมควร
อ่า
ไม่ใช่บางทีเอาแผงไปเนี่ยไม่ได้ขายนะแจก
อ่าก็คือก็คือเป็นแรงเป็นเป็นเป็นวิธีจูงใจให้ voter อย่างหนึ่งแหละใช่ไหมครับให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้นเลขลุ้นรางวัลอะไรก็ว่าไปเปิดเล่นหวยใต้ดินฟรีอ้าว
ครับ ครับ อ่า
คือยังไงเนี่ย
เปิดให้เล่นฟรีมีมีจริง
มีจริงเหรอ
เปิดให้เล่นก่อนหน้าเลือกตั้ง
เออ เออ
เปิดให้เล่นหลังเลือกตั้ง
เออ
ถ้า ได้เป็นสสขึ้นมาได้เก้าอี้ขึ้นมา แถมแถมอีกงวดหนึ่ง
อ๋อฟรีสองงวด
ฟรีสองงวดแทงเสียไม่จ่ายแทงได้รับตังค์
อ๋อ อ่า อ่าน่าสนใจน่าสนใจคือคือคือนอกจากวิธีการพวกนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการใหม่ๆสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่จะเลือกตัวเองเยอะนะพี่ซัน
อ่า อ่า ครับ ครับ
คืออย่างบางพื้นที่เนี่ยผมได้ยินมาว่าใช้ผู้รับเหมาเป็นกระเป๋าตังค์ให้
อ่า อ่าครับ
สมัครบางคนอ่าอย่างบางบางพื้นที่เนี่ย จูงใจหัวคะแนนถึงขนาดว่าทุกแต้มเนี่ยมีมูลค่าหมด
ครับ
อ่าถ้าเก็บมาให้พรรคเราได้มีมูลค่าหมดเท่าไหร่เท่าไหร่แต้มแล้วเท่าไหร่ว่ากันไปเลย
อ่ะ
อ่า
หัวคะแนนอยู่ที่หัวคะแนนหลังจากนี้ยุทธวิธีของบรรดาพรรคการเมืองก็จะโฟกัสไปที่เกมใต้ดินมากขึ้นหนึ่งสัปดาห์ สุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ทั้งคืนหมาหอนทั้งยุทธวิธีต่างๆนะฮะจะถูกงัดนำมาใช้เพื่อที่จะแย่งเก้าอี้สสเดิมพันสสคือเดิมพันชีวิตของนักการเมืองพี่แม็กหากไม่ได้เป็นสส
ครับ
การเป็น สิ่งที่ทำมาทั้งหมดย่อมที่จะล่มสลายไปกับตา
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องรอจับตาดูว่าจะมีการงัดยุทธวิธีต่างๆในการที่จะโกยคะแนนเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างไรกันบ้างครับ